พุทธวีระนะโมตยัตถุติ อธิกามหาปชาปฏิโคตมียะตถาอายังปิปทุมุตตระภควโต กาเล หังสวะ ตินะคะละ กูลละเคเหติ สวัสดีเจริญพรพุทธมามกาทุกท่านทุกคน เข้ามาอยู่ในสมบูรณ์บรรยายธรรมเช่นเคย วันนี้ก็ มาใน สาธยายบรรยายธรรม ขอให้ท่านทั้งหลายกด ไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ กดติดตามให้สมบูรณ์ชาแนลและกดกระดิ่ง วันนี้มา บรรยายในเรื่องพระเถรีองค์นี้ชื่อว่า ประวัติ ตั้งแต่อดีตชาติของ มหาประชาบดีโคตมี ซึ่งยังไม่ได้มาเป็นมหาประชาบดีโคตมี ตั้งแต่อดีตชาติ ก่อนที่นางจะได้มาเกิดในข้างพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าของเรานี่ นางได้เป็น คนอย่างไร จะกล่าวจะเล่าสาธยายให้สาธุชนบรรยายให้สาธุชนได้ฟังณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดง คัมภีร์ เถรีคาถา กันที่สิบห้าว่าด้วยเรื่อง มหาประชาบดี เถรีคาถาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ควรแก่เวลา ดำเนินตามพระบาลี ดำเนินตามความ ตามอรรถกถาว่าคาถา ที่ได้ยกคืนไว้ขึ้นไว้ เป็นเบื้องต้น แห่งพระเทศนานี้ เป็นคาถาของพระนาง มหาประชาบดีโคตมี ซึ่งมีเรื่อง มาว่า ในขั้ง พระปทุมุตตรศาสดาโนน พระนางมหาประชาบดีโคตมีนี่ ได้เกิดอยู่ในเมืองหงสาวดี อยู่มาวันหนึ่ง ได้ไปฟัง ธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระปทุมุตตรศาสดา ก็ได้เห็นองค์พระปทุมุตตรศาสดา ทรงตั้งภิกษุณีองค์หนึ่ง ไว้ในตำแหน่งอันเลิศฝ่ายรัตตัญญู คือฝ่ายบรรพชาก่อนผู้อื่น ก็ได้กระทำอธิการกุศล แล้วปรารถนาตำแหน่งนั้น ได้ให้ทานรักษาศีลอยู่จนตลอดชีวิต เวลาดับจิตแล้วก็ได้ขึ้นไปเกิดในเทวโลก จุติจากเทวโลกแล้วก็ลงมาเกิดเป็นทาสีผู้ใหญ่ แห่งทาสีห้าร้อยคน ในเมืองพาราณสี ด้วยบาปกรรมที่ได้ทำไว้ ด้วยบาปกรรมที่ได้ทำไว้แล้ว ในชาติก่อนๆโน้น อยู่มาคราวหนึ่ง พอถึงเวลาใกล้เข้าพรรษา ได้มีพระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยองค์ ออกจากเงื่อมภูเขา นันทมูลนกะ นันทมูลกะอันมีในป่าหิมพานต์ มาลงที่ป่าอิสิปตนะมิกทายวัน แล้วพากันเข้าไปเที่ยวบิณฑบาตในเมือง ได้ขอให้คนทั้งหลายช่วยกันกระท่อมทำกระท่อม ให้อยู่สำหรับเข้าพรรษา เพราะเหตุไร พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น จึงได้ขอให้คนทั้งหลาย ทำกระท่อมให้อยู่ ในฤดูเข้าพรรษา เพราะเหตุว่าธรรมดาสมณะ เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา ต้องหาที่อยู่ประจำ ต้องหาที่อยู่ที่ หาที่อยู่ประจำอย่างใดอย่างหนึ่ง จนตลอดพรรษา จึงจะได้เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงได้ทรงบัญญัติไว้ว่า ภิกษุผู้ไม่ ผู้ไม่มีเสนาสนะ เข้าพรรษาไม่ได้ ภิกษุใดฝ่าฝืน ภิกษุนั่นต้องอาบัติ ดังนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อจวนเข้าพรรษาแล้ว ถ้าภิกษุใด ถ้าภิกษุได้เสนาสนะแล้วก็เป็นการดี ถ้ายังไม่ได้ ถึง ถึงจะขอแรงชาวบ้าน ให้กระทำ ก็สมควร เมื่อขอแรงชาวบ้านไม่ได้ ก็ควรกระทำเอง เข้าพรรษาด้วยไม่มีเสนาสนะคือที่อยู่บังฝน นั่นไม่ได้ อันนี้เป็นธรรมดา อันนี้เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายนั้น จึงคิดว่า พวกเราจะขอแรงชาวบ้าน จึง ได้ครองจีวรแล้วเข้าไป ที่เมืองพาราณสีในเวลาเย็น ไปยืนอยู่ที่ประตูบ้านเศรษฐี เมื่อทาสีผู้ใหญ่ของเศรษฐีนั่น ออกไปตักน้ำที่ท่าน้ำก็ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายกำลังเดินเข้าไปในเมือง เมื่อเศรษฐีได้ทราบว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย มาที่บ้านของตน ก็บอกว่า วันนี้ยังไม่ว่าง ขอจงไปก่อนเถิด เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นออกจากเมืองไป ทาสีผู้ใหญ่นั่น ก็หาบน้ำกลับเข้าเมือง วางหาบน้ำลงแล้วก็ถามว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย พอเข้าไป พอเข้าไปในเมืองก็กลับออกมา เป็นเพราะเหตุไร พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นก็ตอบว่า พวกเรามาขอแรงชาวบ้าน เพื่อให้ทำกระท่อมอยู่เข้าจำพรรษา ทาสีนั่นจึงถามว่า ท่านทั้งหลาย ขอแรงชาวบ้านได้หรือยัง พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายก็ตอบว่าไม่ได้ จึงถามว่ากระท่อมสำหรับเข้าพรรษานั่นทำได้แต่คนมั่งมีเท่านั้นหรือ หรือว่าคนยากคนจนขัดสนก็ทำได้ พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายก็ตอบว่า ใครๆก็ทำได้ ได้ทั้งนั้น ทาสีนั่นจึงว่าดีแล้ว ข้าพเจ้าจะทำกระท่อมถวาย พรุ่งนี้เช้าขอให้ พรุ่งนี้เช้าขอได้โปรด ไปรับบิณฑบาตที่บ้านของข้าพเจ้า ว่าแล้วก็หาบน้ำกลับมา แล้วได้มาชวนพวกทาสีอีกหลายคนด้วยกัน ให้ไปประชุมกันในที่แห่งหนึ่ง แล้วถามขึ้นว่า ท่านทั้งหลายจักยินดีเป็นทาสีของผู้อื่นอยู่หรือ อย่างนี้เรื่อยไปใช่ไหม หรือว่าอยากจะพ้นจากทาสี ทาสีทั้งหลายก็ตอบว่าอยากพ้นในวันนี้วันนี้แหละ ถ้าอย่างนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยองค์ ซึ่งมาขอแรงชาวบ้านไม่ได้ เราได้นิมนต์ไว้แล้ว จงให้สามีของพวกเจ้า ช่วยกันไปทำกระท่อมสำหรับเข้าพรรษา ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายสักวันหนึ่งเถิด หญิงเหล่านั้นก็รับปากว่าได้ แล้วก็บอกแก่สามีของตนของตน ในเวลาสามีกลับจากป่ามาเวลาเย็น พวกสามีก็ยินดี จึงไปประชุมกันที่ประตูบ้านของทาสีผู้ใหญ่ ขั้น นันทาขั้นนั้นครั้งนั้นทาสีผู้ใหญ่ก็บอกว่า พรุ่งนี้ขอท่านทั้งหลาย จงไปช่วยกันทำกระท่อมสำหรับเข้าพรรษา ให้แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเถิด ว่าแล้วก็แสดงอานิสงส์ให้ฟัง พวกใดไม่ได้ยินดีจะทำ ก็สั่งสอนพวกนั้นด้วยคำ หนักๆให้พวกนั้นยินดีกระทำทั้งสิ้น รุ่งเช้าขึ้นทาสีผู้ใหญ่นั่น ก็ได้ใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย แล้วบอกแก่พวกบุตร ของ ทาสีทั้งปวง ให้พากัน เข้าไปป่าหาตัดไม้ พวกนั้นก็พากันเข้าป่าหาตัดไม้ พวกละร้อยคน และก็กระทำกุฏิ และบริเวณที่มีจงกรมเดอเป็นต้นคนละหนึ่งหลังคนละหนึ่งหลังขั้นแล้วก็จัดเตียงตั้งน้ำ ใช่ น้ำฉันน้ำจีนถวาย ทั้งขอนิมนต์ให้จำพรรษาอยู่ในที่นั่น แล้วเปลี่ยนเวรกัน นำอาหารไปถวาย ผู้ใดไม่ อาจถวายได้ตาม วาระของตนทาสีผู้ใหญ่ก็ นำอาหารจากเรือนของตนไปถวายแด่แทนผู้นั้น ขั้นทาสีผู้ใหญ่ ทำอย่างนี้ตลอดสามเดือนแล้ว ก็เลี่ยไรผ้าขาวคนละหนึ่งผืน ได้ถึงห้าร้อยผืน แล้วก็ไปแลกเอาผ้า เนื้อหนาไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งห้าร้อยองค์เพื่อให้ทำเป็น ไตรจีวร พระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยองค์นั้นก็ได้รับผ้า ได้รับผ้าแล้ว ก็เหาะเข้าไปสู่ ภูเขาคันธมาศต่อหน้าทาสีเหล่านั้นทั้งหลาย นี่เป็นเรื่องของ มห นางมหาประชาบดีโคตมีแต่อดีตชาติ ที่ได้มาเป็น ชาสีอยู่ในเมืองพาราณสีนั่น ก็ได้มาชวน ลูกน้องทั้ง ห้าร้อยคน มาทำกระท่อม ให้เข้าพรรษาของ พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย บุญกุศลอันนั้นจึงทำให้นาง ได้ มาเกิดในเมือง กรุงกบิลพัส เมืองกรุงเทวทหะ ได้เป็นพระชายา ของ พระเจ้าสุทโธทนะ นี่เป็นเรื่องของนาง มหาประชาบดีโคตมีแต่อดีตชาติ หวังว่าท่านคงเข้าใจ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วขอให้ท่านทั้งหลาย จงอยู่ดีมีสุข ตลอดชั่วกาลนาน สวัสดีเจริญพร